อีกหนึ่งภาพวาดบรรลือโลกนะครับ ภาพวาดภาพนี้ถูกขายในราคา สามสิบ ล้านยูโร หรือว่าราวๆ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ ภาพเป็นภาพวาดของหญิงสาวและก็ชายชราในห้องขัง ภาพวาดอาจดูวิปริตแต่เรื่องราวเบื้องหลังน่าประทับใจอย่างมาก และก็สร้างแรงบันดาลใจอย่างมาก ชายยากจนคนนี้ถูกศาลตัดสินให้ตายด้วยความอดอยาก ในข้อหาขโมยขนมปังก้อนหนึ่ง ในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ หญิงสาวคนนี้เป็นลูกสาวคนเดียวของเขา เธอได้รับอนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมในทุกๆวัน แต่ถูกตรวจอย่างถี่ถ้วนเพราะเกรงว่าเธอจะนำอาหารไปให้พ่อ เวลาผ่านไปสี่เดือน ชายชราก็ยังคงมีชีวิตอยู่ เจ้าหน้าที่รู้สึกมึนงงถึงกับเริ่มสอดแนมเธอ และก็ได้พบกับความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง เมื่อได้พบว่าเธอได้แบ่งน้ำนมของบุตรให้แก่บิดาของเธอทุกวัน ถึงแม้เป็นความผิดแต่เมื่อคิดถึงความกตัญญูต่อลูกสาวนะครับที่มีต่อบิดาของเธอ ในที่สุดผู้พิพากษาก็ใจอ่อนยอมปล่อยชายชราให้เป็นอิสระ จากภาพนี้นะครับได้มุมมองหลายมุม บางมุมก็มองขอชื่นชมถึงความกตัญญูของหญิงสาว บางมุมมองบอกว่าอย่าตัดสินใจอะไรเพียงเพราะภาพที่มองไม่เห็น